สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ทำไมเราถึง ถือมหาพรตกันพี่น้อง ก็เพราะเราอยากจะเป็นลูกที่ดีของพระ เพื่อขอให้พระรักเรา และทรงดูแลเรา เหมือนลูกของพระ ต่อไปนานๆนั่นเองพี่น้อง เรารู้ว่าเราก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไปนะ ที่ยังมีนิสัยไม่ดี ที่ต้องขัดเกลาอีกเยอะแยะพี่น้อง ถึงเราจะเป็นลูกพระก็จริง แต่เราก็เพิ่งเกิดมาเท่านั้น เราจึงยังไม่รู้ว่าพ่อแม่คือพระเนี่ย ทรงดีทรงต้องการอะไรจากเรา เราพบตัวเองว่า เราเป็นลูกที่มีนิสัย ตรงข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่ คือพระ อยากจะสอนเรา แทบจะทุกอย่าง ทุกเรื่อง เรารู้สึกว่าตัวเรายังเป็นลูกที่ไม่ดีพี่น้อง ไม่สมกับที่ จะได้รับความรักจากพ่อแม่คือพระ เราจึงปรารถนาอยากจะขอให้พ่อแม่คือพระ ช่วยสอนเรา ว่า จะต้องเป็นคนดีอย่างไร ดังนั้นทุกวันเราจึงเข้ามาหาพ่อแม่ คือพระ เพื่อจะขอโทษที่บางทีเราก็ ทำตัวไม่สมกับที่เป็นลูกของพ่อแม่คือพระ ที่ทรงความดีเหลือเกิน เรายังดีไม่ได้อย่างที่พ่อแม่คือพระของเรา ทรงความดีเลย เราอยากจะดีให้ได้อย่างพ่อแม่ คือพระของเรา เพื่อเราจะได้สมที่จะเป็นลูกของพ่อแม่คือพระ แล้วเราก็จะได้รับความรักและการดูแลเอาใจใส่จากพ่อกับแม่ คือ จากพระของเรา ต่อไป ยังมีความสุข นั่นแหละพี่น้อง คือเหตุผลของการ มาถือมหาพรตของเราที่เป็นลูกพระ เราอยากจะมา ขอโทษพระ ที่ทรงเป็นยิ่งกว่าพ่อแม่ของเราอีก พระทรงเป็นผู้สร้างเราให้เกิดมาเป็นคน ทรงเป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา ทรงรักเรา ถึงได้ให้เรามีชีวิตเกิดมาเป็นคนอย่างนี้ ทรงอยากให้เราได้มีความสุขกับพระองค์ในสวรรค์ ทรงเตรียมสวรรค์ไว้ให้กับเราตั้งนานแล้ว แต่ ที่เรา มาลำบาก กันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะ เรา ทำตัว ไม่ดี ทิ้งพระ กัน ออกจากบ้านมาเอง เพราะฉะนั้น จึงเหลือแค่ ให้เรา ไปทำตัวให้สมกับสวรรค์ของพระเท่านั้น เราทำตัวสมกับความรักของพระ ได้เมื่อไหร่ สวรรค์ก็จะอยู่ตรงหน้าเรานั้นแล้ว เราไม่ต้องไปอ้อนวอนขออะไรจากพระอีกแล้ว เพราะพระ ทรงมีทุกอย่างให้กับเราอยู่ตรงหน้านั้นแล้ว มีแต่เราอะ ทิ้งพระ ไม่อยาก จะเอาความสุขนั้นเอง ให้แล้ว นั่นเอง นั่นแหละพี่น้องที่รัก มหาพรต ก็คือการไปทำตัวให้ดีสมกับความรักของพระ นั่นเอง และก็แค่ไปพยายามเท่านั้นด้วย แค่มีความสำนึกว่าเราอาจจะอ่อนแอบกพร่อง อยู่ในทุกๆอุปนิสัยใจคอ โดยที่เราไม่ทันระวัง เราก็แค่เป็นเด็กที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ว่าพ่อแม่ของเราคือพระดีอย่างไร เราต้องเรียนรู้จากพระทุกวัน เราอยากจะถามพระทุกวันว่า เราจะต้องทำตัวอย่างไร เราจะสงสัยในตัวเราเองทุกวัน ว่าเรายังไม่ดีตรงไหน เราจะไม่หลวมตัวชะล่าใจคิดว่าตัวเราดีพร้อม แล้ว เพราะเราไม่มีวันดีพร้อมเลย เราเป็นคนบาปที่ทำผิดต่อพระมาตั้งแต่แรกสร้างแล้ว เราทำบาปกำเนิด นั่นคือตัวเรา ตัวเราที่มักทำผิดพลาดอยู่เนืองๆ แต่ว่าเราอยากจะดี ให้สมกับที่เป็นลูกของพระ เราจึงหันมาถือมหาพรต เพื่อจะบอกกับพระว่าเราขอโทษ นะครับ นะคะ พระองค์ เพราะมีอะไรหลายอย่างที่เรายังทำตัวไม่ดีอยู่เรื่อยๆ เราก็เป็นของเราอย่างนี้อยู่วันยังค่ำเรารู้ตัว และเราก็อยากจะพยายามทำตัวให้มันดีกว่านี้ ขอพระทรงโปรดเมตตาเข้าใจ และยกอภัย ความผิด ของพวกเราลูกๆผู้อ่อนแอนี้ด้วย นี่แหละพี่น้องมหาพรต คือความคิดของลูกที่มีต่อพระ ผู้ทรงเปรียบ เหมือนพ่อแม่ของเรา ที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นลูกที่ยังไม่รู้ว่าอะไรควร ไม่ควร เราจึงทำตัวไม่ดี ได้อย่างที่พระทรงเป็นองค์ความดีตลอดเวลาแต่เราอยากจะเป็นลูกที่ดีของพระ เพราะเรารู้ว่าการเป็นลูกของพระนั้น เราจะมีความสุข เราจะมีทุกอย่างพร้อมมูลแล้ว เป็นลูกพระ แล้ว มีแต่ความสุข มีพระคอยดูแลเอาใจใส่ เราชอบ การเป็นลูกของพระ เรามีความสุขที่ได้เป็นลูกของพระ ที่เหลือ เราแค่รู้สึกว่าเรายังเป็นลูกที่ไม่ดีพอกับความรัก และทุกสิ่งทุกอย่างที่พระ ทรงมีให้กับเรา ดังนั้น เราจึงอยากจะตั้งใจมาทำตัวให้ดี สมกับที่พระรักเรา สมกับที่พระทรงดูแลเอาใจใส่เรา ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์นั่นเอง เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามาถือมหาพรตดังนี้ ความคิดของเราจึงไม่ได้ต้องการจะมาขออะไรจากพระอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว เพราะที่จริงพระมีให้เราหมดทุกอย่างแล้วในสวรรค์ พระรู้ดีว่าอะไรจะดีสำหรับเรา พระ ทรงเตรียมสวรรค์เอาไว้ให้เราหมดแล้ว เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่มี คือตัวเราที่เหมาะสมจะได้รับความรักจากพระนี่ต่างหาก เหลือแต่เราจะต้องมาทำตัวเรา ให้ดีสมกับความรักของพระต่างหาก พระเยซูเจ้าถึงได้สอนเราว่าเวลาที่เรามาหาพระนะ เราไม่ต้องไปบอกพระหรอกว่าเราอยากจะได้อะไร เราอยากจะให้พระช่วยอะไรเราไม่ต้อง เพราะพระน่ะเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้เราหมดแล้ว เราไม่ต้องไปพูดไปขออะไรจากพระอีกแล้ว สิ่งที่เราแต่สิ่งที่เราต้องทำคือ ให้เราไปพยายามทำตัวของเรา ให้ดีสมกับของที่พระเตรียมเอาไว้ให้แก่เราแล้วจะดีกว่า นั่นคือหนึ่ง ให้เราไปจดจำให้ได้ว่า สวรรค์ของพระอยู่ตรงหน้า เตรียมพร้อม รอเอาไว้ให้ เราแล้ว เรามีพระเป็นเจ้า ทรงเป็นพระบิดาของเรา แล้วนะ ขอให้เราเชื่อเถอะว่าโลกที่เราอยู่นี้ ถึงมันจะดูว่าเรายังลำบากขาดแคลนอย่างไรก็จริง แต่ถ้าเรามีความเชื่อ โลกนี้จะไม่ใช่โลกที่มีปัญหา ขาดแคลนอย่างที่เราเห็นเหมือนเป็นดินแดนทุรกันดารอย่างนี้อีก แต่จะเป็นแผ่นดินของพระที่อุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างครบครันพร้อมมูล พระทรงเตรียมอาหารประจำวันให้แก่ไว้ให้แก่เรา ทรงเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้แก่เรา สอง มีแต่ตัวเรานั่นแหละ ที่ยังดีไม่พอสำหรับความรักของพระ ที่ทรงเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้เราแล้ว ให้เราไปรู้ตัวของเรากันดีๆเถิด สาม แต่ก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลอะไรว่าพระจะไม่รัก แค่ให้เราไปรู้ตัวว่า ยังเป็นลูกที่ต้องเรียนรู้อะไรจากพระอีกมากเท่านั้น และรู้จักขอโทษพระ ในความบกพร่องของตัวเสมอ สี่ ในเวลาเดียวกันตัวเองรู้ตัวเองว่ายัง ไม่ดีพอ และต้องการความรักความเข้าอกเข้าใจจากพระ อย่างนั้น เราก็ต้องหัดไปเข้าอกเข้าใจคนอื่นเขาด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ตัวเองก็ยังใช้ไม่ได้ ยังต้องให้พระยกอภัยให้อยู่ทุกวัน แต่เรากลับไม่เข้าใจคนอื่นที่เขาก็เป็นคน บกพร่องอ่อนแอเหมือนอย่างเรา อย่างนี้ไม่ถูก เราต้องไปพยายามเข้าใจคนอื่นเขาด้วย ห้า และก็ให้ไปรู้ตัวอยู่ทุกวัน ตราบจนสิ้นลมหายใจว่า เราจะถูกประจนให้ต้องกลับไปเป็นคนไม่ดี เหมือนเดิมอยู่ทุกวัน กลับไปเป็นคนที่ไม่เข้าใจคนอื่นอยู่ทุกวัน อย่าได้นึกชะล่าใจ ว่าตัวจะดีได้สมบูรณ์ แท้เลย ไม่ว่าเราจะพยายามถือมหาพรตกันแค่ไหน เราก็ยังต้องจะยังต้องเป็นคนที่ถูกตัวเองประจนตัวเอง <laughs> ให้กลับไปเป็นเด็กที่ยังดีไม่สมกับความรักของพระ อยู่อยู่จนกระทั่งวันตายของเรา หก เพราะฉะนั้น ให้เราเข้ามาหาพระ มาขอให้พระอย่าทรงถือโทษเราเลย มีอะไรที่พระจะทรงแนะนำสั่งสอนเรา มีอะไรที่จะให้พระแนะนำสั่งสอนเรา ก็ขอพระองค์โปรดอย่ารำคาญ ที่จะเตือนสอนเราเลย เจ็ด ซึ่งก็หมายความในมุมกลับกันว่า ให้เรารู้จักที่จะเข้ามาหาพระ มาขอให้พระสอนสั่ง และโปรดประทานพร เพื่อช่วยเหลือเราอยู่เสมอต่างหาก และแปด โปรด ขอพระ โปรดประทานพรเพื่อช่วยเรา ช่วยเหลือเราอยู่เสมอต่างหาก อย่าคิดว่าตัวเองดีพร้อมแล้วกันเลย อย่าได้คิดนึก อย่าได้นึกว่าตัวเราจะสามารถดีพร้อม สามารถจะถือมหาพรตแล้วจะกลายเป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของพระได้ด้วยความสามารถ ของตัวเราเองเลย เรา แค่มีใจสุภาพ มาขอให้พระอย่าถือความไม่ดีของเราเท่านั้น แต่เรา ไม่อาจจะทำดีได้ ด้วยกำลังความสามารถของตัวเราเองเลย เรายังต้องการความช่วยเหลือจากพระ อยู่ทุกลมหายใจของเรา นี่แหละ คือ ความหมายของบทข้าแต่พระบิดา ที่พระเยซูเจ้า ทรงสอนให้เราสวด ก็คือ คำสอนเตือนสติให้เราไปพยายามคิดกับตัวเอง และไปพยายาม ทำตัวเองอย่างนี้ให้ได้นั่นเอง คือพยายามไปถือมหาพรตของตัวกัน พยายามไปสำนึกตัวว่า ยังเป็นลูกที่มีข้อบกพร่องกันอยู่นะ ไปขอโทษพระ แล้วก็ไปพยายามจะทำตัวของตัวให้มันดี เท่าที่ สามารถ อย่าคิด ว่า จะดีพร้อม ได้ แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ยังเชื่อมั่นในความรักของพระ ในฐานะที่ทรงเป็นดั่งพ่อแม่ของเราอยู่เสมอ เรา ไม่ได้รู้สึกหมดหวังในตัวเอง ในฐานะ ที่เป็นลูกของพระเลย ถึงยังไง เราก็ เชื่อว่า พ่อแม่ คือพระ ก็รักเราวันยังค่ำ นั่นแหละ ไปคิด อย่างนี้ กับตัวเอง ให้ได้ แล้วที่เหลือ สวรรค์ของพระ ก็อยู่ตรงหน้าเรา พร้อมจะให้เรามีความสุขกับสิ่งที่พระ ทรงเตรียมเอาไว้ให้ กับเราอยู่แต่นานแล้ว ความสุขที่พ่อแม่ คือพระทรงเตรียมไว้ให้กับเรา ก็จะอยู่ตรงหน้าเรานั้นแล้ว หนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้า ข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ด พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่หก ข้อเจ็ดถึงสิบห้า พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ